สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับแอดมินเฟิร์นอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะแอดมินเฟิร์นนะคะ จะพามาชมรถจะเป็นคันไหน เดี๋ยวตามมาเลยค่ะ คันนี้เลยค่ะ เป็น HONDA City ปี 2018 นะคะ มาในโทนสีขาวอันดับแรกนะคะแอดมินเฟิร์นจะให้ดูกระจังหน้ารถคันนี้กันก่อนเลยนะคะ ค่ะสำหรับกระจังหน้ารถของเจ้าคันนี้นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นโครเมียมสีเงินเงานะคะ ลงมาก็จะเป็นรังผึ้งสีดำนะคะ มีสัญลักษณ์อยู่ตรงกลาง และตรงนี้ก็ตัดด้วยโครเมียมสีเงาเงินเหมือนกันนะคะ ลงมาด้านล่างนะคะ ด้านล่างนะคะจะมีไฟตัดหมอกคู่ให้เรานะคะ จะเป็นตัวนี้แล้วก็ฝั่งนู้น แล้วก็มีเสริมตัวนี้มาให้ด้วยนะคะยังไม่หมดนะคะ ด้านหน้ามีติดสเกิร์ตด้านหน้าด้วยนะคะ จะเป็นสีดำนะคะ แล้วก็ตัดสีแดงและเรามาดูด้านข้างกันต่อเลยค่ะสำหรับด้านข้างคันนี้นะคะ ก็ติดสเกิร์ตเหมือนกันค่ะ จะตัดสีดำแดงเหมือนกันนะคะ จะเป็นด้านข้างค่ะ และเรามาดูตรงที่ล้อนะคะสำหรับล้อของคันนี้นะคะ เป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงานสวยๆเลยนะคะ มีสัญลักษณ์ Honda อยู่ตรงกลางค่ะ และเรามาต่อที่กระจกเลยค่ะสำหรับกระจกมองข้างของ HONDA City ปี 2018 คันนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นสีขาว ด้านล่างเป็นสีดำนะคะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้ให้เราด้วยนะคะเราขึ้นไปดูที่คิ้วกันศาสตร์เลยค่ะ คันนี้นะคะจัดหนักจัดเต็มนะคะ คิ้วกันศาสตร์ก็ติดมาให้ สเกิร์ตก็ติดรอบคันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูที่เปิดประตูค่ะสำหรับที่เปิดประตูนะคะ จะเป็นโครเมียมสีเงาเงินนะคะ แล้วก็มีปุ่มสีดำกดนะคะ เปิด นี่ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูตรงล้อหลังนะคะ ล้อหลังนะคะก็เป็นแม็กเดิมสวยๆจากโรงงานเหมือนกับล้อหน้าเลยนะคะ ขึ้นมาด้านบนก็จะเป็นถังน้ำมันของเรานั่นเอง เดี๋ยวเรามาต่อที่ท้ายเลยนะคะสำหรับท้ายของเจ้าคันนี้นะคะ ก็ติดสเกิร์ตมาให้เช่นกันค่ะ จะเป็นสเกิร์ตสีดำตัดสีแดงนะคะ แล้วก็ด้านล่างจะเป็นไฟทับทิมมาให้ ตัวนี้ก็ตัดรังผึ้งสีดำๆมาให้เรานั่นเองนะคะ ยังไม่หมดนะคะ มีเซ็นเซอร์ด้วยนะคะ 2 จุด นี่คือเซ็นเซอร์ของรถคันนี้ และก็ตรงนี้นะคะ ก็เป็นกล้องมองหลังให้นะคะยังไม่หมดแค่นี้นะคะ กับเจ้าคันนี้ยังติดสปอยเลอร์มาให้ด้วยค่ะ สปอยเลอร์เป็นสีขาวนะคะ แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่ 3 อยู่ตรงนี้ ยังไม่หมดนะคะขึ้นไปบน ก็จะเป็นครีบฉลามมาให้นะคะ แอดมินเฟิร์นขอบอกเลยค่ะว่าใครได้รถคันนี้ไปจัดหนักจัดเต็มคือเราไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่มนะคะคือ ทางร้าน ได้แต่งให้ หมดแล้วไม่ว่าจะเป็นสเกิร์ตรอบคันเดี๋ยวแอดมินจะให้ดูวนอีกรอบหนึ่งนะคะเดี๋ยวค่อยเข้าไปภายใน เดี๋ยวให้ดูด้านข้างไปด้านหน้าอีกรอบๆนะคะว่า แต่งจัดเต็มเป็นยังไง ด้านนี้ก็มีการติดสเกิร์ตมาให้ด้วยเช่นกันนะคะ ค่ะเป็นยังไงบ้างคะ เดี๋ยวแอดมินเฟิร์นนะคะจะพาไปชมภายในรถกันต่อเลยนะคะว่ามีฟังก์ชันอะไรมาให้เราชมบ้างเดี๋ยวตามไปเลยค่ะ ค่ะสำหรับภายในนะคะแอดมินเฟิร์นนะคะจะเริ่มที่ประตูด้านคนขับนะคะว่ามีปุ่มอะไรมาให้เราบ้าง สำหรับประตูด้านคนขับนะคะก็จะมีลำโพงเล็กตรงนี้ตัวนี้จะเป็นที่เปิดนะคะจะเป็นโครเมียมเงาสีเงินนะคะลงมานะคะก็จะตัวนี้จะตัดสีเทานะคะก็จะมีปุ่มปรับกระจกตัวนี้แล้วก็ปุ่มปลดล็อกล็อกรถของเรานั่นเองนะคะ ด้านล่างก็จะมีลำโพงใหญ่นะคะแล้วก็มีที่วางขวดน้ำที่ใส่ของนะคะ เดี๋ยวเราไปดูคอนโซลด้านหน้ากันต่อเลยค่ะ สำหรับก่อนเราจะไปคอนโซลนะคะเราจะมาดูตรงนี้ก่อนนะคะจะมีปุ่มปรับกระจกมองข้างซ้ายขวาปุ่ม Eco อยู่นี่นะคะแล้วก็มีแอร์2ตัวนะคะนี่คือด้านคนขับนะคะเดี๋ยวเรามาต่อที่คอนโซลเลยค่ะสำหรับคอนโซลด้านหน้านะคะจะเป็นสีดำนะคะ และจะตัดขอบตรงนี้เป็นสีเทาเข้มนะคะ และแอดมินจะให้ดูที่พวงมาลัยนะคะพวงมาลัยของคันนี้นะคะจับพอดีมือเลยนะคะมีปุ่มฟังก์ชันทั้งสองด้านนะคะ ปุ่มนี้จะเป็นปุ่ม cruise control นะคะแล้วก็ ปุ่ม cruise control ก็คือสามารถล็อกความเร็วของรถเราได้นะคะและปุ่มนี้นะคะจะเป็นปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนั่นเองนะคะ
เพิ่มเสียงลดเสียง
และตัวนี้นะคะจะเป็นปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะตัวนี้จะเป็นที่เปิดไฟของเรา และฝั่งนู้นจะเป็นที่เปิด ที่ปัดน้ำฝนนะคะส่วนหน้าปัดนะคะหน้าปัดคันนี้นะคะดีไซน์ออกมาเป็น3วงกลมนะคะวงกลมใหญ่ตรงกลางจะเป็นความเร็วของรถเรานั่นเองนะคะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวแอดมินจะให้ดู หน้าเครื่องเล่นเสียงนะคะ สำหรับเครื่องเล่นเสียงของเจ้าคันนี้นะคะ จะเป็นแบบสัมผัสนะคะ ตัวนี้ปุ่มเปิด แล้วก็มีแอร์คู่ด้านหน้านะคะ และ มีปุ่มไฟฉุกเฉินอยู่ตรงนี้ ลงมาก็จะเป็นระบบ แอร์นะคะ แอร์ของเจ้าคันนี้จะเป็นแบบ แอร์แบบอัตโนมัตินะคะ ตอนนี้แอดมินไม่ได้สตาร์ทรถนะคะ และปุ่ม สตาร์ทรถเป็นปุ่ม Push Start นะคะสำหรับคันนี้ และมาดูที่ใส่ของ นะคะ ด้านหน้าจะเป็นที่วางแก้วน้ำหรือว่าขวดน้ำ2ที่นะคะ แล้วก็จะมีที่จุดบุหรี่อยู่ตรงนี้ และระบบเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะคะ มีสัญลักษณ์ P R N D S ให้เรานะคะ และเบรกมือก็ยังเป็นแบบนี้อยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูเบาะกันต่อเลยนะคะ ค่ะสำหรับเบาะของ HONDA City ปี 2018 คันนี้นะคะ เป็นเบาะผ้านะคะ เย็บด้วยลาย เป็นเบาะผ้าสีดำ เย็บด้วยด้ายสีขาว แล้วก็มีลายตัดนะคะ เบาะ คือยังใหม่มากนะคะ ยังไม่มีรอยยับรอยย่นอะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดู เข็มขัดนิรภัยกันนะคะ อยากให้ดูว่าคือน้องยังใหม่มากนะคะดำเงาเงา เหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วเรามาดูที่ใส่ของตรงนี้กันต่อ นี่คือที่ใส่ของของคันนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ มีขนาดกว้างนะคะ โอเคค่ะ และเราไปต่อที่ประตูด้านข้างคนขับค่ะว่ามีอะไรมาให้เราบ้าง อันดับแรกเลยนะคะ ก็จะเป็นลำโพงเล็กอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็นที่เปิดประตูของเรานะคะ ตรงนี้จะเป็นที่ปรับกระจก แล้วก็ตรงนี้จะเป็นลำโพงใหญ่นะคะ มีที่ใส่ขวดน้ำที่วางของนะคะ เดี๋ยวเราไปดู ความกว้างของด้านหลังของเจ้าคันนี้เลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะแอดมินนะคะกำลังให้ดู ด้านหลังนะคะ นั่งได้ 3-4 ท่านเลยนะคะ ด้านหลังก็เป็นเบาะผ้าสีดำเหมือนกันนะคะ มีขนาดกว้างนะคะ ส่วนด้านบนมีอะไรมาให้บ้าง นี่เรามาดูด้านบนกัน เดี๋ยวเราดูบนตัวนี้ก่อนนะคะ ก็จะมีไฟมาให้เรานะคะ และด้านหน้าก็มีเช่นกันนะคะ มันก็จะมีไฟนะคะ กด ประมาณนี้ คันนี้สุดยอดนี่ สวยงาม มี2ระดับ มี โอเคค่ะ แล้วก็มีที่บังแดดให้เราด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อด้านนอกกันต่อเลยค่ะ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูเครื่องของ HONDA City ปี 2018 กันเลยนะคะ ว่ามีอะไรมาให้เราบ้าง เครื่องนะคะจะอยู่ตรงกลางนะคะ จะเป็น Honda ViTech นะคะ ส่วนแบตเตอรี่นะคะก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ อันนี้คือแบตเตอรี่ของเรานะคะ แล้วก็สีฟ้าๆก็เป็น ที่เติมน้ำปัดน้ำฝนของเรานั่นเองนะคะ และด้านบนปุ่ม Make Art ยังชัดอยู่นะคะนี่ โอเคค่ะสำหรับเครื่องของเจ้าคันนี้ เป็นยังไงบ้างคะกับ HONDA City ปี 2018 โดนใจเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ไหมคะ ถ้าโดนใจนะคะแอดมินนะคะ ขอฝากด้วยนะคะ อยากได้รถสวย รถดี คุ้มค่า คุ้มราคาต้องมาที่ประเสริฐผลสกลนครนะคะ วันนี้แอดมินเฟิร์นขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ